ไหไป
เฮ้ยแต่เอาจริงๆหน้าหนาวมันมีกิจกรรมให้ทำเยอะคืออะไรรู้ไหม
ช่วยเขาด้วย อะไร
กินหมูกระทะ
อูนี่ไง
จริง
ร่วมกัน
นี่ไงแล้วเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
นัดมา
<laughs> ไม่เหมือนเดิมมาเรา
เอ้ย
นี่หมูกระทะที่จะพาไปทานก็บอกว่ามีเป็นหมูกระทะแบบต้นคริสต์มาสหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ค่ะ ฮะ
เผลอๆเป็นหนึ่งเดียวในโลกเพราะต่างประเทศไม่มีหมูกระทะแบบเรา
หนึ่งเดียวในโลกแน่แน่ ใช่
แม้แต่ เกาหลีก็ไม่มีแบบนี้นะ
เอ้ยแต่ทำไปเล่น
เตาไม่เหมือน
เออ
เกาหลีเนี่ยนะเกาหลีคนเกาหลีเคยมากินหมูกระทะเมืองไทย
ค่ะ
แล้ว
อ่า
แล้วเขาชอบ
ชอบ
อ๋
มาก
เออ
อ
เขาเห็นแล้วโอ้โอป้าโอป้าชอบโอป้าไลท์
เออโอปป้าไลท์เลย
เออ
แต่ของเราเนี่ย original แบบเป็นหมูกระทะที่หอมหวนชวนฝันจริงๆแล้ว
สุดยอด
เราเนี่ย
คุณดูที่นี่นะเอา กระทะมา มากองกองรวมจะใช้คำว่ากองได้ไหม
มาประดับ
เออใช้คำว่าประดับดีกว่า <laughs> เป็นต้นคริสต์มาสแบบเนี้ย
ค่ะ
เห็นแล้วอึ้งสิครับเพราะว่าพอเอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลคนในนั้นที่เขามาดูเขาก็ฮือฮาว่าเอ๊ะมันต้นคริสต์มาสอะไรกันเนี่ย
ไม่เคยเห็นมาก่อน
ไม่เคยเห็น
อ้าวคนที่โพสต์ที่โพสต์ก็คือ Facebook พุงโตบุฟเฟ่ทะเลเผาหมูกระทะตาคลี
อ
ว้าว
แล้วเขามีแคปชั่นให้ด้วย
ืม
คือ
อ่านไปอ่านไปข้อความนี้ก็คือจะหนาวหรือไม่หนาวเราก็ต้องสร้างบรรยากาศให้เข้าทีมไว้ก่อน
อ่า
กับต้นคริสต์มาสหมูกระทะเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไปเลยครับ
ว้าวเนี่ยแล้วคนแชร์เยอะแยะเลยแปดพันกว่าดิฉันว่าตอนนี้มากกว่านั้นแล้วแหละ
เยอะมาก แล้วดิฉันอยากรู้เวลาทานเราทานบนนี้ไหมฮะ
เอาก็ทานตรงนั้นสิ
เหรอ
ก็โยนเตาถ่านเข้าไปแล้วก็ปิ้งกันสิ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ได้เหรอ
ไม่ได
แต่ว่าร้านนี้เขาต้องมีเตาหมูกระทะเยอะมากนะเขาถึงทำแบบนี้ได้อะ
้
เอาแน่นอนอยู่แล้ว
จริงเขาเขาขายหมูกระทะไงคะ
อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหม
ค่ะ
จ้ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยครับนี่ ไปกันที่ร้านเลยครับพุงโตหมูกระทะอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ไปเจอกับต้นคริสต์มาสหมูกระทะจริงๆตั้งโดดเด่นเป็นสง่ากลางร้านแล้วทำไมทำไมเจ้าของร้านเขาถึงต้องทำแบบนี้อยากรู้คำตอบไปฟังจากปากเจ้าของร้านกันเลยครับ
พอดีว่าเรามีกระทะเหลืออยู่จำนวนหนึ่งครับที่ที่มันใช้การไม่ได้แล้วครับสักประมาณ เจ็ดสิบถึงร้อยใบนะครับประมาณนี้ก็ เราก็ถ้าจะทิ้งเราก็เสียดายไม่รู้เราก็เลยคิดว่าเออเอาไปรีไซเคิลทำอะไรดีก็เลยคิดว่าทำเป็นศิลปะตกแต่งร้านละกันประกอบกับช่วงนี้มันมันเข้าเทศกาลคริสต์มาส
ปีใหม่
กับปีใหม่พอดีครับก็เลย
ก็เลยได้ไอเดียเป็นต้นคริสต์มาส
เป็นต้นคริสต์มาสดีกว่า
เห็นไหมดิฉันบอกแล้วคุณมีกระทะเหลือเยอะ
ใช
ก่ระทะเหลือเยอะแบบนี้มาทำเป็นไอเดียแบบนี้มันก็ดีเหมือนกัน
อืม
นะงั้นผมแนะนำนะครับช่วงลอยกระทงก็ทำเป็นกระทง หมูกระทะไปด้วย
กระทะ
เอ้ยแบบนั้นเคยเห็น
กระทงกระทะ แต่มันจะมีรูมันจะรั่วลงไปในนั้น
คุณเอาหมูโปะโปะอัดอัดรูไว้ค่ะ
เอาเนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นไอเดียที่มันสร้างอะไร สร้างเอกลักษณ์
จุดดึงดูด
อืม
จุดขาย
เออจริง
ให้กับทางร้านแบบนี้นะครับใครอยากจะทานหมูกระทะแบบนี้ก็ลองไปกันได้นะที่จังหวัดนครสวรรค์ตาคลีตาคลีไงเ
ค่ะ
ค่
จ้ะ
อ้ยไปลองทานกันดูนะครับร้านพุงโตหมูกระทะเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นให้แล้ว
ะ
โอ
ลองโทรไปสอ๊บถามกันก่อนก็ได้นะครับศูนย์เก้าสอง
ย จ้ะ
เก้าสามเก้า ห้าแปดแปด้เก้า
โอ
ให้บริการตั้งแต่ช่วง
โอ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง
้
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็สี่โมงครึ่งไปจนถึงประมาณสักสามทุ่มครึ่ง
ค่ะ อ๋อ
จ้ะ
ค่ะ
เห็นไหมไม่ได้มีแต่หมู
เออ กุ้ง
ปู อาหารทะเลแล้วก็ขนมหวานก็มีเมื่อกี้
ใช่ เป็น
เนาะ
ใช่ไหม
ขนมถ้วยเราจะต้องเอาไปปิ้งบนกระทะไหมคะ?
โอ้มันก็จะได้อุ่นๆจะบ้าแล้วก็ทำมาให้กินอยู่แล้ว
เออเป็นแบบว่าเครื่องเคียง
อ๋อ ก็อยากกินน่ะ หน้าหนาวแบบนี้นี่ก็ถือว่าหมูกระทะเป็นเมนูยอดฮิตเมนูหนึ่งเหมือนกันนะคุณผู้ชม
จริง ใช่